เฮ้ยเด็กเคี้ยอะไรวะ
นะ มันฝรั่งทอดเขาไม่ได้จ่าย
มันฝรั่งเขาไม่ได้จ่ายเคี้ยนทำอะไรอ่ะ
อืม
อ่านนิยายที่เว็บตืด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 
เออกูอย่างชอบเลยเหี้ยความเว็บตืดๆๆของมึงเนี่ยแป๊บหนึ่ง กูขอเซลฟี่ตัวเองหน่อย
ไม่ได้ไปเกิน
ไอสัตว์หน้าอย่างน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย เออไอเหี้ยตากล้องบอกอยู่ไม่ได้ควายใช่ไหม
บอกแล้วไม่ได้ไม่เชื่อกู
คือเมื่อกี้คือไอที่บอกเมื่อกี้คือ3 2 1คือเมื่อกี้นะ
อืม
เออเริ่มตัดเมื่อกี้กูบอกตัวเองเพราะว่าไอช่วงนี้กูเป็นคนตัดไง
อืม
เออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาวางไอ้เหี้ย เดี๋ยววางแผนก่อนเดี๋ยวกูจะเริ่มเปิดคลิปก่อนนะเริ่มเปิดคลิปก่อนแล้วก็ ไม่มีนันแน่อะไรเริ่มเปิดคลิปเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มเล่นเลย
อ่ะ
มึงเริ่มนี่เจ้าของช่อง
แค่นั้นพอไอ้เหี้ย
เจ้าของช่องเริ่มนี้
โอเคตาม step กูเหมือนเดิมแล้วกูก็ไม่ตัดช่วงแรกออกด้วยไอ้เหี้ยตาม step กูไอ้สัส
อืม
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพวกผมนะฮะหลังจากที่ไปประชุมไปตัดต่อคลิปไป ทำงานนู่นนี่นั่นของผมเสร็จแล้วจากที่ผมถ่าย vlog ตอนแรกก็คือคิดว่าจะถ่าย vlog เฉยๆแต่ไหนๆเพื่อนก็ได้มาแล้ววันนี้มีแผนว่าจะทำอะไรกันนะ
ถ่ายหนัง
เออว่าจะถ่ายหนังแต่จะมีคนคนหนึ่งไม่มา
คนเดิมแหละ
คนเดิมไม่มาทีนี้ทำให้เรา ต้องโยกย้ายมาถ่ายคอนเทนต์อีกแล้วต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะรอบก่อนเราก็เป็นอย่างนี้
Yeah ใช่ รอบก่อนกูไม่ได้มาด้วย
เออไม่รอบก่อนไอ้
ใช่
ตอนแทงพูไง
แทงสนุก แทงพูไง
อ๋อเออใช่
เออเรา เกิดปัญหาคือมีคนคนหนึ่งขี้เกียจเล่นเกมจนลืมดูเวลา นั่นคือขออินเสิร์ตภาพ
วุบ
<laughs> โอเคก็คือคนนี้แหละ แล้วทีเนี้ย เราก็เลยจะมาถ่ายคอนเทนต์กัน ตอนแรกเกือบเป็น vlog เฉยๆ เกือบไม่มีคอนเทนต์ เอาเป็นว่าเราได้ถ่ายคอนเทนต์กัน วันนี้คอนเทนต์ของเราจะมาทำการ ร้องเพลงแล้วก็ ต่อเพลงกันเฉยๆ
อืม
แค่นั้นแหละ
ใช่
แล้วทุกครั้งที่ต่อเพลงไม่ได้ทำไง มึงจะโดนฝ่ามืออาหารของกูตบเข้าที่ขมับ
หลังได้ไหม
ฮะ หลังเหรอยังไงอะ
เออ แบบ
หลังมึง
กลางหลังก็ได้อะหัวแม่งกระทบกระเทือนกูปวดหัว
อย่าง นี้เหรอ ไม่
เออได้
อย่างนี้เองแค่นี้เองไอ้เหี้ย
เออ ไอ้หลอกตบกูวะเนี่ยไอ้สัตว์
แค่นี้เองเว้ย
<laughs> หลอกตบกูวะเนี่ย
ใช่ไหมอิงไหนเขาลองดิ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยเหรอ โอเคเอ้ยเดี๋ยวอันดับแรกต้องถามก่อน เคยฟังชอบฟังเพลงอะไร
ฟัง Big Ass
Big Ass เพลง
เฮ้ยร้องเพลงไหนเพลงไหนก็ต่อมาเลย
กูไม่ได้บอกว่าร้องไอ้สัตว์กูถามว่ามึงชอบเพลงไหนไอ้เหี้ย
อ๋อ
ฟัง Big Ass อันเล่นคงสูง
เล่นของสูง Big Ass ใช่ไหมแล้วมึงอ่ะชอบฟังเพลงอะไร
เอาจริงๆเหรอ อ่า EDM
EDM
เออส่วนใหญ่จะฟัง EDM กับพวก
สายตืด
พวกเพลงรีมิกเหรอ
เออใช่พวกเพลงรีมิกแล้วก็พวก สากลแนวของต่างชาติ
แนวของต่างชาติ ทีนี้ของผมก็จะเป็นแนวอะไรว่าแต่ก่อนจะชอบเพลงค็อกเทลเพลงค็อกเทลไอ้เพลงไงที่มันร้องว่าในคืนแสงจันทร์ส่องเนี่ย
ๆไม่รู้
ลายยิบตาดวงดาราดังดวงตา
ไม่รู้อ่ะสงสัยกูเกิดไม่ทัน
นั่นแหละเพลงเพลงนั่นแหละเดี๋ยวนี้เนี่ยล่าสุดก็ไปเปิดเจอหนึ่งมาคือเพื่อนเปิดให้ฟังก็คือบักที่ไม่มาแล้วนี่แหละมันเปิดเพลงเฮือไมโอน้องเวอร์ชันไอ
<laughs>
เมทัลเมทัล
เมทัลมาแล้วทีเนี้ยก็ชอ
อยากให้ชื่อ
บมากก็เลยถือว่ากลายเป็นเพลงที่ชอบในอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยด้วยกัน
ก่อนหน้านั้นผมก็เปิดเหมือนกัน
โอเค อ่ะเดี๋ยวใครจะเริ่มร้องเพลงดี
มึงอะเจ้าของช่อง
ไป ฉุบไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะต้องโอนให้ออกก่อนโอนออกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาออกดิ อ๋อน้อย
ออก
อ๋อน้อย
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ขี้โกงไอ้สัตว์อ๋อน้อย
เดี๋ยวนะ เอาน้อยเอาไปกูคนแรก
ออก
คนแรก เอ๊ะกูคนท้ายเว้ย
ไม่คือ อันนี้คนที่สอง
เออ
คนท้ายกูคนแรก
อืมอืม
เราห้ามร้องเพลงอะไรบ้างหรือว่าร้องได้ทุกเพลง
ห้ามซ้ำอ่ะ
ห้ามซ้ำ
ห้ามซ้ำ มันเราจะมีคนนั่งดูให้ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย มีกรรมการขอเสียงหน่อย
เสียงอะไร
ไม่
นะได้เสียงแล้ว
เสียงสองเสียงสาม
เสียงสองเสียงสามไม่เป็นไรโอเค เอาเพลงนี้แล้วกัน อย่างที่บอกไปชอบไหมใน คืนแสงจันทร์ส่องสอเสือ
เสือ
เท่าไหนก็ได้นะ
จับเวลา5 วิครับ
ส่องกระจางจะคอยเคียงคู่ส่องลงมาให้คอยเฝ้าดู ให้ฟ้ากลายเป็นสถาน ทหาร
ทหาร
ทหารเหรอ
How to ทำคอนเทนต์ไงให้คนดูรำคาญ
ทอทหาร <laughs> ทอทหาร เฮ้ย
5
ทำ
4 3 2 1
อะไรวะ
โดน
เอ๊ะอะไรวะทหาร
คุณผู้ชมลืมถามต้นคลิปมาชอบเปล่า
เออเอ้ที่ว่าแบบเยสตูดผีชอบไหม
เดี๋ยว
เนี่ยผีเนี่ยไอ้นี่ผีเลยนะเนี่ยตอนแรกไก่จะใช้แสงเขียวแต่รู้สึกแสงเขียวไม่คือเอา แขนจกขาน่าจะเท่กว่า
เพลงเพลงอะไรว่าทหารคิดไม่ออกเลยว่าไม่เคยฟัง
งั้นในหนึ่งมึงก็โดนตีแล้วงั้นต่อไปตามมึงเริ่ม
ติดอยู่ตรงนี้ ติดเธอคนนี้ เสพติดแต่ความรักที่มี มอมา
มอม้าอ่ะกูแล้วกันมอม้า อืม
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
จบ
เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ก็มึงกินนานอ่ะ
ใครใครจะตีวะทีเนี้ย
มากูขอหน่อยแหละ
เพชรเพชร
อืม
เพชร
อืมโอเคอ่ะตีทุกคนตีทุกคนตีทุกคน
อ่ะ
เออโอเค เอออันนี้ดีเนี่ยเพื่อนรักเขาตีกันอย่างนี้ไอ้เหี้ยมันเข้าใจไหมเดี๋ยวกูก่อนเมื่อกี้กำลังจะ
มอมามอมา
เมื่อกี้กำลังคิดออกเลยนะ
อืม
มอม้า มงมงมงตะวันคำลงหนังกงสุรา มาพวกเรา มาคอสุราแล้วเชิญมาเจ้าเก่ากอไก่
โอ
เพลงของเพลินพรมแดนใครเคยฟังนี่ไม่เด็กแล้วนะเนี่ย
้ เที่ยอะไรวะเนี่ย
เพลงเมื่อกี้ใครเคยฟังนี่ไม่เด็กเลยนะเมื่อกี้
ยังเจอกูยังเจอกู ก็เอ้ยกอไก่กอไข่ไทยเรากอขวดของเราเฮ้ยมันได้เหมือนกันดิ
อุ้ย ไอ้สัส ไม่นับไม่นับไม่นับ ไม่นับไม่นับ
ขอแค่ไม่ซ้ำไง
ไม่นับไม่นับ
เออ
เออ
ขอขวดไอ้สัตว์
โหมันไม่มี
ขอไข่
เดี๋ยว ขอไข่
โอ้โห
นี่ยากนะเนี่ย
โห
ขอไข่ อ่ะมึง
ขอ
กูเตรียมตบเลยเหี้ยแล้วกูเหลาแขนเลยสัตว์
ขอไข่
5 4 3 2 1
ไอ้เหี้ยสมองกูตื้อขนาดนี้เลยเหรอวะ
ขอไข่
ไปขอข้าม
ข้าม
รอบหน้ากูโดนเบิ้ลสองถ้าไม่ได้
ขอ โอกาสข้ามรอบหน้ากูเบิ้ลสองในเฮียโอเคเบิ้ลสองได้
ขอไข่
ขอไข่
ไม่ตัวอื่นก็ได้เพราะกูรี
ตัวอื่นนะเรารีแล้ว จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงให้น้องข้าใส่สอเสือ
เสือ
ส่งใครมาละส่งใครมาละฉันที
ไอ้เหี้ยแม่งเอาโปรดออกเลยได้สัตว์
อยู่ตรงนี้มันหนาวเกินไปปะปะ
ปอปลาหนึ่งอีกแล้ว
ปอปลาเหรอ อืม
กูรู้แล้วกูคิดออกเลยว่าปอปลา
ไปไป ไปลงนรกซะเถอะ
ไอ้เหี้ยเพลงลูกสวงเพลงลูกสวงไอ้เหี้ย
จะลงโทษเธอ ทอทหารนี่เอ้ยทอธง
ทอทงเธอ ยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกลกอไก่
เอาไก่ก็ได้
มึงอย่ากอเอ๋ยกอไก่นะไอ้เหี้ย
ก็ใกล้เหรอ
เออ
โอเค
เฮ้ยกูคิดออกแล้วเพลงนี้คิดออกเลยเฮีย กูรอดแล้วถ้าเกิดถึงมาถึงกูอะ
ถ้าข้ามโดนต้นสองเนี่ย
เนี่ยนะ
สี่ สาม
เอาตบ
สอง
คิดไม่ออก
ยอมตบเลยอะนี่
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ตามมึง
อะไร
กอไก่
ไก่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 
ไก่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 มึงเอากอไก่เดียวเหรอเหี้ย กลับมาได้หรือเปล่า
แหมกอไก่อีกแล้ว
มาหาฉันที่ได้ไหมคนดีดอเด็ก
ดอเด็กเหรอ
ดอเด็กดอเด็ก
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกันเด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา
เด็กเด็ก
ไอสัตว์นอนหนู มึงจบอย่างนี้เลยอ่ะนอนหนูนอนหนู
ห้า
สี่
เดี๋ยวก็ดังกูดี
สา
สาม สอง
หนึ่ง
เฮีย ไปเฮ็ดตอนหนูมันจะไม่ได้ไม่มีในพจนากูกูเลย
เหี้ยยากเหมือนกันแน่นอนหนูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จอจาน
ใจสู้หรือเปล่าใจสู้หรือเปล่า ปอปา
ปอปลาไอ้เหี้ยสั่นจะหายเลยสั่นปอปลา
ไอ้เหี้ยปอปลากูตกหลุมตายปอปลาอีกแล้วสัตว์
ปอปลาอีกแล้วเหรอเพิ่งเคยโดนปอปลาสี่รอบไปเนี่ย รอบสองเลยเนี่ย นี่มึงต้องก้มขนาดนั้นเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวโนไอ้สัตว์
หัวโนเยี่ยม
บอกเลย
สิวแตกสิวแตก
โดนตีไปคิดติข้อไว้เฮีย
A few moments later.
16
16 นาทีเอ้ยจริงๆถ้าเกิดว่าเรารวมกันนะก็เอ้ยก็ถ่ายเยอะแล้วนะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนิดนึงงั้นก็ล็อตนี้ถ่ายลอง ครบจบนี้คือ รอบสุดท้าย เอ้ยเหี้ยคอนเทนต์สิ้นคิดดีว่ะกูชอบดีว่ะเหี้ยคอนเทนต์อย่างงี้
คอนเทนต์โง่
กูชอบดีว่ะคอนเทนต์สิ้นคิดอย่างงี้ เมื่อกี้มันใช่ไหม อันมันอะไรวะต่อเต่า
ต่อเต่า
ตาตีตกต้นตาลต่อตาลตำตูตายตายต้นตาล ตาตีตายต้นตาลต่อตาลตำตูตายตายต้นตาลต่อเต่าไอ้เหี้ย
โอ้โหแต่ละเพลง
ต่อเต่า ต่อเต่า
อืม เยอะไม่ใช่เหรอเยอะไม่ใช่เหรอเพลงต่อเต่าอะ
เออต่อเต่าเยอะไม่ใช่หรอ
มึงเอาจากหัวก็ทันทีเลยตอนมึงร้องเพลงนี่
<laughs> เจอตาตีตกต้นตาลไว้ไอ้เหี้ย เฮ้ยคิดออกอีกเพลงหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs> วะ
ต่อเต่าอ่ะ
เออกูคิดออกอีกเพลงหนึ่งเลยเนี่ยเพลงสันทนาการ
สันทนาการด้วยโอ้โห
เออ
น่าจะจากนี้กลับไปก็น่ากลับไป
ยอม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 
เออยอม
ฟัง
หาไม่ออกคิดไม่ออก
นี่ คิดไม่ออกจริงอ่ะ
เออคิดไม่ออกคิดไม่ออก
เฮ้ยเพลงสันทนาการนี่กูใบ้ขนาดนี้เลยเนี่ย
อะไรวะเพลงสันทนาการ
โอ้ยากมากเลยต่อเต่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจริงๆมันไม่ต้องเพลงสันทนาการด้วยแบบเพลงแบบ make sense ที่สุดในมนุษย์ที่มึงเคยฟังตอนประถมก็มีนะเว้ย
กูคิดออกแล้วไอ้เหี้ย
เออ
อะไรวะเหี้ยกูลืม
5 4 3 2 1รู้ไหมไอ้เหี้ยเพลงอะไรไอ้สัตว์ตอนแรกไอ้สันทนาการก็ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มไอ้เหี้ยมีเพลงมี
อะไร
กูคิดอีกกูคิดออกอีกเพลงหนึ่งเต่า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 มันมีสี่ขา
เพลงอะไร เต่าเต่าเต่ามีสีตีนเดินมา แล้วก็มันนำหัวผูโผล่มันนำหัวผูโผล่
เออถ้า เออถ้า
เนี่ยไอ้เหี้ยกูนึก
สรุป มึงก็ร้องดิ
ฮะ ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยจบแล้วไอ้สัตว์พอแล้วกูตบอีกทีหนึ่งก็ได้เลยไอ้เหี้ย
ก็ต่อ เอาจบแล้ว
<laughs> โอเควันนี้เราก็มาถ่ายกันพอสมมาพอควรก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องผมที่แยกตัวเรียกว่าไม่ได้แยกตัวดิเขาเรียกว่านะ
channel หลัก
แยกออกมาจากช่องหลักเพราะว่าเราให้การบ้านกันแต่ละคนว่าให้ไปทำช่อง YouTube ของแต่ละคนเพราะว่าเพื่อกระจายความเสี่ยงไงเราทำงานแบบเป็นธุรกิจไงใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ได้ทางไหนรุ่งแล้วก็ให้เขาอยู่ต่อทางนั้นแหละแล้วก็แบบให้ช่วยกันโปรโมทใช่ไหมพวกเรา
ใช่
นั่นแหละ เราก็เลยแบบมาแยกกันทำช่องเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ฝากติดตามพวกเราเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ของตัว TikTok ของช่องโซโค Studio ไว้ด้วยเผื่ออยากกดติดตามกัน
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ตรงไหนสักที่หนึ่งแหละตรง3คนนี่แหละมันจะ
นี่เนี่ย
เนี่ยตรงนี้แหละ
ไหล ไหลแถวโต๊ะไปนี่แหละ
อะไรเดี๋ยวเราเคยเห็นข่าวช่อง7ไหมข่าวเนี่ยมันให้มันไหลไปอย่างงี้
ยังมันไหลๆไปเงี้ย
เท่ดีเหมือนกันโอเคงั้นก็วันนี้ไม่มีแล้วพวกเราก็ขอจบเพียงนี้ สวัสดีครับ
กูคิดไม่ออกจริงๆนะเว้ยไอ้เพลงมาแต่ที่เออ สมองกูตันเลยไอ้สัตว์
จริงไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวมึงกูมีถามก็คือแบบช่างหลักชื่อโซโคทีโอช่องกูชื่ออะไรดีวะไอ้เหี้ย